สำหรับใครคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้น ชีวิตหลังจากผ่านพ้นคืนนี้ไป ดวงชะตาจะร่ำรวยขึ้นมาแบบงงๆ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง เพราะเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกสารโลก จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาชีวิตคำทำนายสุดจะอาถรรพ์เปิดขุมทรัพย์ดวงเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาฟ้าหลังฝน คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ตัวของท่านนั้นพร้อมแล้วหรือยังที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ต่อไปนี้บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้แก่ท่าน ชีวิตมีแต่ความราบรื่นไปหมดทุกอย่าง ดวงการเงินการงานเปิด ชีวิตเปิด ความรักเปิด ความร่ำรวยจะเข้ามาหา และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ เพราะคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิป ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ หรือหาที่สงบสงบฟัง เพราะคลิปนี้นั้นขอบอกคำเดียวได้เลยว่า หาดูได้ยากมากแล้ว ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน ให้ตัวของท่านนั้นกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วสิ่งที่ท่านนั้นเคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ รับรองมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอน ชีวิตจะหมดหนี้หมดสิน ต่อจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาจะเปลี่ยนไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน เพราะจะมีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือน ตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน เพื่อเสริมดวงชะตาวาสนาให้แก่ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่ไม่มีใครเคยบอกมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้วพ่อหมอจึงอยากจะนำเอามาแบ่งปัน เพื่อทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้น หลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง จึงทำให้ดวงชะตาชีวิตถือว่าจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะพ่อหมอหลายสำนักแต่สมัยโบราณได้ทำพิธีบวงสรวง และจับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมา ในปีนี้ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านในชั่วข้ามคืน สามารถนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน ถอยรถป้ายแดง ซื้อบ้านหลังใหม่ คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้น เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม และเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณสามารถเอาตัวรอดได้อยู่เสมอ เป็นคนที่มีบุญเก่า เหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาและคุ้มครอง จึงทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ว่า ในชาติปางก่อนของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้น เคยได้ทำบุญถวายสังฆทาน ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่ทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงส่งผลทำให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล เหลือกินเหลือใช้ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง จนตัวของท่านนั้นแทบไม่อยากจะเชื่อ เพราะแต้มบุญของท่านนั้นได้เปิดขุมทรัพย์ให้แล้ว จากนี้ต่อไป ดวงชะตาจะเปลี่ยนไป จากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลเลยก็ว่าได้ เพราะจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่ จากการถูกหวยรวยเบอร์ร้อยล้านพันล้านแบบงงๆ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด ขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่าน ยินดีทุกท่านนั้น เข้าสู่การทำนายดวงชะตาวาสนา ของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้ เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน ให้ท่านนั้นพิมพ์เอาไว้ในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยว่า ข้าพเจ้ากำลังอยู่ในคลื่นแห่งบุญ กำลังอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย คำทำนายนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน ทำให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่นไปหมดทุกอย่าง ดวงการเงินการงานเปิด ชีวิตเปิด ความรักเปิด ความร่ำรวยจะเข้ามาหา จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน จะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะพ่อหมอหลายสำนัก แต่สมัยโบราณได้จับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมา ในปีนี้ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านในชั่วข้ามคืน ต่อไปเป็นการไขความลับที่เป็นตำราโบราณโหราศาสตร์ ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนแต่โบราณโบราณได้ให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก เป็นคำทำนายที่แม่นอย่างกับตาเห็น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะพ่อหมอหลายสำนัก แต่สมัยโบราณได้บวงสรวง และจับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมา สิ่งที่น่าพิศวงและน่าเหลือเชื่อเมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือ ดวงชะตาเรื่องการเงินการงาน ในปีนี้ขอบอกได้เลยว่าจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาล ให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับทรัพย์กันได้เลย บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง ต่อจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทอง เพราะดวงดาวประจำตัวของท่านนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ เตรียมตัวให้ดีๆ เพราะตัวของท่านนั้นจะได้พบกับโชคลาภเงินทองครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาท่าน จึงส่งผลทำให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล เหลือกินเหลือใช้ เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต จึงส่งผลทำให้ชีวิตในชาตินี้จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี จะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จึงทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และประสบผลสำเร็จไปซะทุกเรื่อง ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นหมั่นทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวร การทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น จะช่วยลดละความอาฆาตพยาบาท ความอาฆาตจองเวรจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยฉุดรั้งชีวิต คอยจองกรรมจองเวรกับท่าน ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นก้าวหน้า ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ซึ่งถ้าท่านทำบุญแผ่เมตตาหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น ก็จะทำให้ความอาฆาตพยาบาทนั้นลดลง และจะไม่มีใครฉุดรั้งชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำ และท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายเกิดขึ้นในชีวิต การทำบุญอุทิศหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น ท่านสามารถถวายสังฆทาน ใส่บาตร หรือถวายปัจจัยในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้ แต่ทุกๆครั้งที่ท่านนั้นทำบุญนั้น ก็ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลาย จงเป็นพยานในการสร้างคุณงามความดีกับการทำบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา ขอแผ่บุญกุศลเหล่านี้ให้ไปถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวร ขออย่าได้จองกรรมจองเวรกับข้าพเจ้าเลย